ฮะ
ก็แค่อากาศเปลี่ยนแปลงฝ่าบาททำพิธีต่อไปเถิด
ทำไมข้ารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ
พวกเจ้ามันเดรัจฉานฮองเฮาไม่ได้ใช้คุณไสยอะไรเลย พวกเจ้าตั้งใจจะฆ่านางชัดๆ เสี่ยวจิ้น เจ้านี่มันไอ้คนเนรคุณเสียจริง
หยุดซะ ช่างมันเถอะ อาจารย์หลวงเลือดจากหัวใจยังไม่พออีกเหรอ ไหนบอกว่าต้องการเลือดหัวใจนิดเดียวอะ
ฝ่าบาททรงสงบสักครู่ คุณไสยมันร้ายกาจนัก ต้องใช้เลือดหัวใจให้เพียงพอ ถึงจะถอนคุณไสยได้
พอแล้ว อย่าเอาเลือดอีก หมอหลวง หมอหลวงอยู่ไหน เรียกหมอหลวงมา
เสด็จพ่อลูกเป็นอะไรไปนะ
พี่จินรุ่ยเอ๋อตื่นแล้วนะ มาดูหน่อยสิรุ่ยเอ๋อตื่นแล้ว
ฮองเฮา
รุยเออร์ รุยเออร์ตื่นแล้วก็ดี ใครก็ได้ พาเจ้าเย่ไปดูแลที พิธีสถาปนาฮองเฮาจะจัดขึ้นพรุ่งนี้ตามกำหนด ทุกอย่างจัดตามระเบียบขั้นสูงสุด ต้องทำให้เจ้าเย่พอใจ
อะไรกันนะ อะไรนะ ทรงเอิบไม่คัดค้านเรื่องนี้หรอก เพียงแต่ว่าพี่หญิงเมื่อก่อนทำเรื่องเช่นนั้น เหล่าขุนนางและราษฎรคงจะไม่ยอมให้คนที่เคยทำร้ายองค์ชายน้อยเป็นฮองเฮานะเพคะ
ฝ่าบาทข้าน้อยก็เห็นด้วยที่องค์กุ้ยเฟยกล่าวมานั้นฮองเฮาคือแม่ของแผ่นดินศีลธรรมย่อมสำคัญ หากฝืนแต่งตั้งไปเกรงว่าทั้งราชสำนักจะซุบซิบนินทา จะทำให้ฝ่าบาทเสื่อมเสียพระเกียรติได้
พอแล้ว ไม่ว่าเจ้าเย่เคยทำสิ่งใดมาก่อน นางก็ชดใช้แล้ว ต้องการอะไรอีกอะข้าจะขอบอกอีกครั้ง พรุ่งนี้พิธีสถาปนาฮองเฮาจะจัดขึ้นตามกำหนด ใครยังมีความเห็นต่าง
หม่อมฉันไม่กล้าเพคะ
ข้าน้อยไม่กล้าพะยะค่ะ
เจ้าเย่น้ำแพทย์สยานี่ถึงขั้นนี้แล้วพี่จินยังคงปกป้องนางอยู่ควรกำจัดมันตายซะจริง
เพียงแค่พรุ่งนี้พิธีสถาปนาฮองเฮาจัดขึ้นได้ยิ่งใหญ่ให้นางมีหน้ามีตาแล้วค่อยปลอบนางดีๆนางจะให้อภัยข้าแน่นอน
พระองค์ฟื้นแล้วนะหมอหลวงบอกว่าพระองค์เสียเลือดมากไปหากมาช้าอีกนิดเดียวก็ ตอนนี้ท่านยังเป็นมนุษย์ธรรมดาหากเกิดเรื่องขึ้นมาจริงแม้องค์เง็กเซียนก็ช่วยท่านไม่ได้นะ
หลานซิน อย่าร้องไห้เลย ข้าก็ไม่ได้ตายหรอก
พระองค์ทำเช่นนี้ ท่านเกือบจะ ต้องโทษบ่าวไม่ได้เรื่อง ไม่ได้ปกป้องท่านให้ดีๆ
ไม่โทษเจ้า เป็นข้า ที่มองคนผิดไปเอง
ไม่เป็นไรนะพรุ่งนี้เราก็ไปได้แล้ว ท่านก็อดทนอีกคืนเดียวนะ
เร็วเข้ารีบหน่อยสิ
เจ้าค่ะ
ฝ่าบาทเสด็จแล้วพะยะค่ะฮองเฮาเล่า ทูลฝ่าบาทพะยะค่ะข้าน้อยไปที่ตำหนักฉางชุนมา3 ครั้งแล้วแต่ฮองเฮาไม่ยอมออกมาเลย ว่าไงนะ
ฝ่าบาทเพคะพี่หญิงคงยังโกรธอยู่อยากให้ฝ่าบาทไปเชิญเองกระมังแต่ฝ่าบาทเป็นถึงเจ้าแห่งแผ่นดินนะ
ช่างเถอะนางมีโทสะอยู่ในใจข้าไปรับนางด้วยตัวเองแล้วกัน
นางแพทย์สยานี่
ฝ่าบาทถึงกับเสด็จไปรับเองเลยเหรอเนี่ยนี่เป็นความโปรดปรานที่ไม่เคยมีมาก่อนนะ
ได้ยินว่าฝ่าบาททุ่มทุกอย่างเพื่อพิธีสถาปนาฮองเฮาครั้งนี้เลยนะคลังหลวงร้างไปครึ่งหนึ่งแล้วดูสีหน้าฝ่าบาททำไมถึงเหมือนเสด็จไปขอโทษนะ
หยุดพูดซะกล้าวิพากษ์วิจารณ์ฝ่าบาทเหรอ เจ้าเย่ โลกใบนี้ดันมีสตรีเช่นนี้ด้วยหรือ เจ้าเย่
นี่มันอะไรกัน ตายจริงนี่ไม่ใช่ของที่ฝ่าบาทประทานให้ฮองเฮาหรือ
นี่มัน
ฝ่าบาทอย่านะ
หยกนี้คือความตั้งใจของข้า เจ้าต้องสวมใส่มันตลอด ห้ามถอดมันออกเลย
ข้าจะสวมมันไว้ตลอดก็เหมือนกับเจ้าอยู่ข้างข้าตลอดนะ
เจ้าเย่เจ้าหมายความว่ายังไง
ของพวกนี้สำหรับข้า ไม่มีค่าแล้ว ในเมื่อข้าจะจากไปก็เผามันให้สิ้นซากไป
จากไปเหรอจะไปที่ใดเจ้าจะไปไหนได้เพื่อเจ้าไม่เพียงแต่ถอนราชองค์การปลดฮองเฮาข้ายังสั่งให้จัดเตรียมพิธีตามธรรมเนียมสูงสุดถึงกับลดตัวมารับเจ้าเองตั้งแต่โบราณกาลมีฮ่องเต้องค์ใดยอมทำสิ่งนี้เพื่อสตรีบ้างจะเอาเช่นไรอีกข้าปฏิบัติต่อเจ้าถือว่ามีเมตตาแล้วอย่าทำตัวไม่รู้จักบุญคุณ
เจ้าคิดว่าที่ข้าใส่ใจคือพิธีสถาปนาฮองเฮานี้กับตำแหน่งฮองเฮานี้หรือ
พี่หญิงพูดเช่นนี้แม้ตำแหน่งฮองเฮายังไม่พอใจหรือว่าอยากเป็นนางฟ้าบนสวรรค์หรือไร
เหล่ามนุษย์ผู้ไร้เดียงสา
ทำไมจู่ๆถึงมีลมพัดมานะ แล้วเจ้าดูนั่นสิ
นี่มัน
โอ้ยโอ้ย
นี่มันอะไรกันเนี่ย
นั่นมันอะไรนะ
เจ้าดูดิ ฟ้าโน่นนะดูดิ
โอ้โหยืนอยู่บนเมฆด้วย
โอ้ย
นั่นมันเทพเจ้าหรือ
ของจริงเหรอ
มีเทพนิกาอยู่หรือเปล่า
อะไรวะน่ะ
นั่นมันเทพนิกาป่ะนั่นมันเทพนิกาหรือเปล่ามีเทพเจ้าอยู่จริงนะ
มีเทพเจ้า
เจ้าดูดิ
เจ้าดูสิดูสิ
โอ้โหเทพเจ้าเหรอ
ที่แท้ก็มีเทพเจ้าอยู่จริงนี่เอง
เทพเจ้าหรือ
ขอคารวะเหล่าเทพเจ้า
เซียวจิ้นเรื่องที่ข้าเจ้าเย่เสียใจที่สุดในชีวิตนี้ก็คือการได้พบเจ้าบัดนี้ข้าจะต้องไปแล้ว ขอให้หลังจากนี้ อย่าได้พบกันอีก
อย่านะ อย่านะ ใครก็ได้ไปขวางนางไว้
เซียวจิ้นทุกอย่างที่ข้ามอบให้เจ้าบัดนี้ข้าขอเรียกคืนหมด
คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อชมซีรีส์เต็มเรื่อง